น่าจะเป็น canteen อ่ะมีอาหารเยอะอยู่นะฮะ อันนี้มะพร้าว ที่ กุ้ง อาหารทะเลนะฮะ ก็คือสามารถนั่งได้นะครับตรงนี้มันมีโซนให้นั่ง มีทุเรียนเนี่ย โหเดี๋ยวนี้คนจีน เขาทำทุเรียนเองได้แล้วนะ โอเค ได้ของฝาก
อืมของเปล่า
นี่เป็นร้านของฝาก69ราคาแพงอยู่
แม็กลงแม็กเน็ตอะไร
ไม่เขาได้ magnet แล้ว